ให้เวลาเธอหน่อยสิคะ เธอยังเด็กอยู่นะ เธอเพิ่งผ่านเรื่องที่น่าตกใจมา และเธอก็มาจากต่างบ้านต่างเมือง เธอคงจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อย ฉันยอมรับว่ากุญจันหัวแข็ง แต่ว่ายังไงเธอก็ยังเป็นเด็ก
แต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเธอหลอกราชนาและหนีจากริมแม่น้ำนั่นนะ อย่าไปยุ่งกับเธอเลย
เธอไม่ได้หนีนะคะ เธอ หลงทางตอนที่สวดมนต์
ผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงถึงยังรั้งเธอเอาไว้ และผมแปลกใจที่คุณปกปิดเธอทุกความผิดทุกความดื้อด้านทุกความน่าละอายที่เธอก่อขึ้นมา ความจริงแล้วเธอต้องการโกหกเราและหนีออกไปจากบ้านนี้ต่างหาก
คือ เธอ เชื่อฉันเถอะนะคะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ คุณอย่าโกรธเธอเลยนะ และยกโทษให้เธอจะได้ไหม
ยกโทษให้เธอเหรอ คุณทำเป็นหลับหูหลับตาหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมากมายแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณรู้ไหมว่าคุณอากาศโทรมาและเขาอยากคุยกับลูกสาวคุณรู้ไหมผมตกอยู่ในสภาพยังไงผมพูดไม่ออกเลยสักคำ มีหลายอย่างเกิดขึ้น ภายในวันเดียว เอาเป็นว่าไหนๆคุณก็เจอเธอแล้ว แต่หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะก็ ถึงตอนนั้นเราจะทำยังไงฮะจะตอบพ่อเธอยังไง
ฉันจะจัดการเองค่ะ ฉันจะสั่งสอนเธอเองไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เด็กหัวแข็งอย่างเธอจะมาเข้าใจคำสอนของคุณเหรอผมไม่เชื่อหรอกนะเชอิลเพราะว่าเด็กคนนั้นทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเธอไม่สนใจใครเลยสักนิดเดียวในบ้านนี้
เขาพูดถูก ฉันกำลังแบกรับความรับผิดชอบครั้งใหญ่ วันนี้ถ้าฉันไปไม่ได้ทันเวลา มันจะต้องมีปัญหาแน่ๆนับจากนี้ฉันจะคลาดสายตาไม่ได้แล้ว
พ่อ คุณจัน ใครอ่ะ ฉันเอง รัชนา คุณจัน ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่แม่เจอเธอ ฉันบอกไม่ถูกเลยว่าฉันกลัวแค่ไหน ตอนที่ฉันรู้ว่าเธอหายไปจากริมแม่น้ำ ฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องไปไหนแล้วก็ไปทำอะไร และฉันจะบอกทุกคนยังไง แต่พระเป็นเจ้าก็ช่วยเธอปลอดภัย
รัชนา นี่เธอไม่โกรธฉันเลยเหรอ ฉันทิ้งเธอให้อยู่คนเดียวนะ
ฮะ ทำไมเธอถึงทิ้งฉันเอาไว้ล่ะ ฉันรู้นะ ว่าเธอหลงไปกับฝูงชนน่ะ
ฮะ
พี่ครับ แขนไปโดนอะไรมา พี่บาดเจ็บเหรอ
เอ้ยตายจริง ฉันจะไปหยิบยามานะ
พี่ครับ พี่เจ็บหรือเปล่าครับ
นิดหน่อยนะ
เอาแขนมา ฉันจะทายาให้เธอเอง
ไม่รัชนา ฉันจะทาเอง
กุญจานเธอจะทายาเองทำไม ฉันอยู่นี่ ฉันจะช่วยเธอเอง
ฉันบอกว่าจะทาเองไงรัชนา ขอร้องแล้วออกไปซะ
ไปเถอะโดลู